มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ แกงเห็ดเผาะค่ะ มาใหม่ๆฮ้อนๆเลยค่ะ แซ่บแซ่บเด้นี่ ซิมเบิ่งละล่ะมันแซ่บ กำลังฮ้อนๆเด้อค่ะ อืม แซ่บคัก กินหลายปีหลายเดือนเด้อค่ะ ของมันแพง อืม ฮ้อนๆเออ แกงใส่ผักติ้วค่ะ แกงใส่ผักติ้ว เอาหลานกะกวนนำค่ะ เนี่ย หลานกะแย่นๆอยู่นี่ค่ะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บฮ้อนๆ มาเด้อค่ะ มากิน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคักแซ่บแน่ แกงใส่ผักติ้ว มีใบแมงลักนำค่ะ ใส่ใบหม่อนไปแหน่จักหน่อยมันจั่งนัว แซ่บคักค่ะ มา มากินนำกันจ้ะ